สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก ช่อคณะก้าวหน้าด่ายับ ประยุทธ์ อนุทิน คนยังตายกลางถนน เตรียมนิรโทษกรรมตัวเองแล้ว ช่อฟาดรัฐบาล หยุดใช้บุคลากรทางการแพทย์บังหน้า หยุดเอาประชาชนเป็นตัวประกัน เอาตัวรอดบริหารโควิดผิดพลาด หลังเล็งออกกฎหมายนิรโทษกรรมนางสาวพรรณิการ์ วานิช กรรมการบริหารคณะก้าวหน้า กล่าวถึงกรณีที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล ออกมาเปิดเผยเอกสาร เรื่องร่างพระราชกำหนดพรก.จำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พุทธศักราช เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งนายวิโรจน์ได้ตั้งคำถามด้วยว่าจะเป็นการนิรโทษกรรมเหมาเข่งให้กับรัฐบาลและคณะผู้จัดหาวัคซีนด้วยใช่หรือไม่ ล่าสุดนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์ว่ากฎหมายดังกล่าวมีเจตนารมณ์ที่จะให้ผู้รับผิดชอบเรื่องการบริหารจัดการการจัดบริการทางแพทย์และผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานโควิด -19 ทั้งหมดได้ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ในภาวะวิกฤตด้านสาธารณสุขของประเทศโดยไม่ต้องกังวลกับความรับผิดต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเจตนาดีของผู้ปฏิบัติงานหากเป็นการกระทำโดยสุจริตไม่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมบุคลากรดังกล่าวก็ไม่ต้องรับผิดรวมถึงหากผู้ที่ได้รับมอบหมายในการเจรจาหรือจัดหาวัคซีนมีเจตนาสุจริตการตัดสินใจดำเนินการเป็นไปตามหลักวิชาการที่สนับสนุนในขณะนั้นกฎหมายนี้จึงเห็นควรให้ความคุ้มครองบุคคลหรือคณะบุคคลเหล่านั้นด้วยซึ่งเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับโรคโควิด -19 ทั้งนี้ร่างกฎหมายดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนที่เตรียมรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆยังไม่ได้มีการเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดร่างกฎหมายนี้เป็นการให้ความมั่นใจกับผู้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับโรคโควิด -19 ให้คลายความกังวลเช่นการวินิจฉัยโรคและรักษาพยาบาลก็ต้องทำความมั่นใจเขาจะได้รับความเป็นธรรมโดยเฉพาะเรื่องของการฟ้องร้องหากทำโดยเจตนาสุจริตศาลก็ไม่เคยลงโทษเราไม่ต้องการให้บรรดาแพทย์พยาบาลมีความวิตกกังวลหากถูกฟ้องร้องแม้จะมั่นใจว่าชนะก็ยังมีความวิตกกังวลระดับหนึ่งเราต้องการให้แพทย์พยาบาลมีขวัญกำลังใจเต็มที่จะได้ทุ่มเทในการรักษาพยาบาลวัคซีนก็ต้องจัดหาเข็ม 3 เพื่อความปลอดภัยในการไปรักษาคนไข้มีความกังวลให้น้อยที่สุดสุดท้ายประชาชนคนไข้ก็ได้ประโยชน์นายอนุทินกล่าว โดยนางสาวพรรณิการ์กล่าวว่าการให้สัมภาษณ์ของนายอนุทินหมายความว่าเอกสารชุดที่นายวิโรจน์เปิดเผยนั้นเป็นเอกสารจริงและกำลังจะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้จริงนายอนุทินไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนิรโทษกรรมเพียงแต่เอาแพทย์พยาบาลและบุคลากรด่านหน้ามาบังหน้าทั้งที่ในเอกสารดังกล่าวระบุชัดเจนว่าบุคคลที่จะได้รับการคุ้มครองไม่ให้ถูกฟ้องร้องนอกจากแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานยังรวมถึงคณะผู้จัดหาวัคซีนด้วย วันนี้ประชาชนทุกคนรู้อยู่เต็มอกรัฐบาลรู้อยู่แก่ใจว่าที่ประเทศไทยเดินทางมาถึงจุดที่มีผู้ติดเชื้อหลัก 20,000 คนเสียชีวิตหลัก 100 ถึง 200 คนต่อวันคนแย่งชิงวัคซีนกันเหมือนจับฉลากชิงโชคบุคลากรด่านหน้าต้องเรียกร้องครั้งแล้วครั้งเล่ากว่าจะได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพมาถึงแขนแต่ก็ยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการบริหารวัคซีนที่ผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นการแทงม้าตัวเดียวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหยุดเอาบุคลากรการแพทย์มาบังหน้าหยุดเอาประชาชนเป็นตัวประกันหยุดทำเรื่องไร้ยางอายประชาชนยังตายกันไม่หยุดหย่อนแต่รัฐบาลกลับคิดหาทางเอาตัวรอดพ้นผิดลอยนวลนางสาวพรรณิการ์กล่าว ขณะที่เพจ Facebook คณะก้าวหน้า Progressive Movement ได้โพสต์ข้อความระบุว่าประชาชนยังตายกลางถนนแต่รัฐบาลเตรียมนิรโทษกรรมเหมาเข่งตัวเองแล้วปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.พรรคก้าวไกลเปิดเผยเอกสารที่สร้างความสั่นสะเทือนในโซเชียลมีเดียเอกสารดังกล่าวคือการนำเสนอแนวทางการปรับปรุงกฎหมายเพื่อเพิ่มความคุ้มครองบุคลากรการแพทย์ในสถานการณ์โควิดในนามพระราชกำหนดจำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 พุทธศักราช วิโรจน์ตั้งคำถามว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นการหาทางหนีทีไล่นิรโทษกรรมเหมาเข่งให้กับรัฐบาลและคณะผู้จัดหาวัคซีนใช่หรือไม่เนื่องจากเอกสารระบุว่าผู้ที่จะได้รับการคุ้มครองไม่ให้ถูกฟ้องร้องรวมถึงคณะบุคคลหรือหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้จัดหาวัคซีนด้วยไม่ใช่เฉพาะแพทย์พยาบาลด่านหน้าซึ่งสมควรได้รับการคุ้มครองอยู่แล้วเพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสบายใจขึ้นภายใต้สถานการณ์การระบาดที่รุนแรงสุดสัปดาห์ผ่านไป2วันโดยไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากฟากฝั่งรัฐบาลอาจเพราะเป็นวันหยุดราชการวันนี้อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถูกสื่อตั้งคำถามถึงประเด็นนิรโทษกรรมตัวเองของรัฐบาลอนุทินตอบว่าเราต้องให้ความมั่นใจกับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเพราะในช่วงนี้มีการรักษาคนไข้เรือนแสน ดังนั้นเพื่อความคลายกังวลในการรักษาพยาบาลและวินิจฉัยโรคจึงต้องให้ความมั่นใจว่าเขาจะได้รับความเป็นธรรมไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเกิดมีช่องโหว่แล้วคนหัวใสก็จะฟ้องร้อง คำตอบนี้บ่งบอกถึงอะไรก็หมายความว่าเอกสารชุดที่สส.วิโรจน์เปิดเผยเป็นเอกสารจริงกำลังจะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้จริงอนุทินไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนิรโทษกรรมเพียงแต่เอาแพทย์พยาบาลบุคลากรด่านหน้ามาบังหน้าทั้งที่ในเอกสารดังกล่าวระบุชัดเจนว่าบุคลากรที่จะได้รับการคุ้มครองไม่ให้ถูกฟ้องร้องนอกจากแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานยังรวมถึงคณะผู้จัดหาวัคซีนด้วย วันนี้ประชาชนทุกคนรู้อยู่เต็มอกรัฐบาลรู้อยู่แก่ใจว่าประเทศไทยเดินทางมาถึงจุดที่มีผู้ติดเชื้อหลัก 20,000 คนผู้เสียชีวิตหลัก 100-200 คนต่อวันคนแย่งชิงวัคซีนกันเหมือนจับฉลากชิงโชคบุคลากรด่านหน้าต้องเรียกร้องครั้งแล้วครั้งเล่ากว่าจะได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพมาถึงแขนแต่ก็ยังได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งหมดนี้เกิดจากการบริหารวัคซีนที่ผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นการแทงม้าตัวเดียวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหยุดเอาบุคลากรการแพทย์มาบังหน้าหยุดเอาประชาชนเป็นตัวประกันหยุดทำเรื่องไร้ยางอายประชาชนยังตายกันไม่หยุดหย่อนแต่รัฐบาลกลับคิดหาทางเอาตัวรอดพ้นผิดลอยนวล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ